ธรรมบทภาคที่ 6 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระราชกุมารพระนามว่าอภัย นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 34 เริ่มตั้งแต่อภยราชกุมารวត្តถุเป็นต้นไป อภยราชกุมารวត្តถุ อันว่าเรื่องแห่งพระราชกุมารพระนามว่าอภัยมยานข้าพเจ้าวุจเตจกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เวฬุวันเนในพระเวฬุวัน อารพะทรงปารภอภยราชกุมารัง ซึ่งพระราชกุมารพระนามว่าอภัยกเทสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า เอธาปัสสติมังโลกังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าตัสสะกุมารสาเมื่อพระกุมารนั้น ปัจจันตังทรงยังประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะ วูปสเมตวาให้เข้าไปสงบวิเศษแล้ว อาคตาสาเสด็จมาแล้วพิพิสาโรอันว่าพระเจ้าพิมพิสารปีตาผู้เป็นพระบิดา ตุสิตวา ทรงยินดีแล้วทัตวาพระราชทานแล้ว นาตากิถิง ซึ่งหญิงนักฟ้อน นาจาคีตากุสลังผู้ฉลาดในการฟ้อนและการขับเอกังคนหนึ่ง อทาสีได้พระราชทานแล้ว รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาสตาหังตลอดวันเจ็ด โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นอนิคันโตวะไม่เสด็จออกไปแล้วเทียวพหิในภายนอกเคหาจากเรือนสตาหังตลอดวันเจ็ด อนุภวิตวา ทรงเสวยแล้ว ราชสิริงซึ่งสิริในความเป็นแห่งพระราชาคันตวาเสด็จไปแล้วนาทีติดถังสู่ท่าแห่งน้ำที่วเสในวันสตเมที่8นหตวา ทรงสนานแล้วปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้วอุยานังสู่อุทยาน ปัสสันโต นิสีธิ ประทับนั่งทอดพระเนตรอยู่แล้ว นัจจคีตังซึ่งการฟ้อนและการขับตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับเป็นคำว่านัจจคีตังนะครับ อิทยาแห่งหญิงตัสสานั้น สันตติมหามโตวิยะ ราวกะอันว่ามหาอมาตย์ชื่อว่าสันตติ ตังคณังเอวะในขณะนั้นเทียว สาปีอิถีอันว่าหญิงแม้นั้น อากาสีได้กระทำแล้วกาลังซึ่งกาละวะเสนะ ด้วยสามารถ สัตกาวาตานังแห่งลมมีพิษเพียงดังสัตราทั้งหลาย สันตติมหามตัสสานาตากิถีวิยะราวการว่าหญิงนักฟ้อนของมหามาตย์ชื่อว่าสันตติ กุมารโรอันว่าพระกุมาร อุปนโสโก มีความโศกอันเกิดขึ้นแล้วกาลกิริยายะเพราะการกระทำซึ่งกาละตัสสาอิทิยาแห่งหญิงนั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อัญโยปุคโลนว่าบุคคลอื่นตเปตวาเว้นสัทธารังซึ่งพระศาสดาสขิสติจักอาจ เมอิมังโสกัง นิพาเปตุง เพื่ออันยังความโศกนี้แห่งเรา ให้ดับ นะหาไม่ได้อิติดังนี้ อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา อาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย โสกังเม นิพาเปธา ขอจงทรงยังความโศกแห่งหม่อมฉันให้ดับอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาตังกุมารังสมัสสาเสตวา ทรงยังพระกุมารนั้นให้เบาพระทัยแล้ววัตวาตรัสแล้วว่า กุมาระดูก่อนพระกุมารหิก็ ประมาณังอันว่าประมาณอสูนังแห่งน้ำตาทั้งหลายตยา โรทันเตนะปวัติตานังอันพระองค์ ผู้กันแสงอยู่ ทรงให้เป็นไปทั่วแล้ว อิมิสาอิทิยาเอวังเอวะมตกาเล ในการแห่งหญิงนี้ ตายแล้วอย่างนี้นั่นเทียว นาทีย่อมไม่มีสังสาเรในสงสาร อนัมมตะเค มีที่สุดและเบื้องต้นอันบุคคลแม้ผู้ไปตามอยู่ไม่รู้แล้ว อิติดังนี้ ยตวาทรงทราบแล้วโสกัสสาตนุภาวังซึ่งความที่แห่งความโศกนั้นเป็นสภาพเบาบาง เทศนายะด้วยเทศนาตายะนั้น วัตวาตรัสแล้วว่า กุมาระดูก่อนพระกุมารตวังอันว่าพระองค์มาโสจี อย่าทรงเศร้าโศกแล้ว เอตังฐานังอันว่าที่นั่น สังสีธนฐานัง เป็นที่จมลงด้วยดี ภาลชนานังแห่งชนพาลทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอถะจงมาปัสสถะจงดู โลกังซึ่งโลกอิมังนี้จิตตังอันงดงามราชรัตุปมัง อันมีราชรถเป็นเครื่องเปรียบเถิด พาลาอันว่าชนพาลทั้งหลายวิสีทันตี ย่อมจมลงต่างยัตถอัตภาเวในอัตภาพใด สังโฆอันว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องตัทธาอัตภาเวในอัตภาพนั้นนัตถิย่อมไม่มีชนานังแก่ชนทั้งหลายวิชานตังผู้รู้แจ้งอยู่อิติดังนี้ คำว่าตถาตรงนี้จุดผิดที่นะครับ สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่าเอธาปสถาอิติดังนี้ตถาคาถายังในพระคาถานั้น สันทายะทรงหมายเอาราชกุมารังเอวะซึ่งพระราชกุมารนั่นเทียวอโถอันว่าอัตว่า อัตภาวังซึ่งอัตภาพอิมังนี้อิมังคือว่า ขันธโลกาธิสังขาตัง ขันธโลกาธิสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าโลกมีขันธโลกเป็นต้น อิติดังนี้ ปททวยสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าอิมังโลกังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า วัฏฐาลังการาธิวิจิตัง อันงดงามด้วยเครื่องประดับมีเครื่องประดับคือผ้าเป็นต้น สัตตารัตนาธิวิจิตังราชรถังวิยะราวกะอันว่าราชรถอันงดงามด้วยเครื่องประดับมีรัตนะเจ็ดเป็นต้น อิติดังนี้ พทัสสะแห่งบทว่าจิตตังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า พาลาเอวะอันว่าชนพาลทั้งหลายนั่นเทียววิสีทันตีย่อมจมลงต่างอัตภาเวนอัตภาพยัสมิงใด อิติดังนี้ ปทาทวยสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ายัตถาพาลาอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่าปณะแต่ว่า ราชสังฆาทีสุสังเคสุ ในกิเลสเป็นเครื่องข้องทั้งหลายมีกิเลสเป็นเครื่องข้องคือราคะเป็นต้นหนา สังโฆอันว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องเอโกปีแม้อย่างหนึ่ง เอธาอัตภาเว ในอัตภาพนั่น นัตถิย่อมไม่มีชนานังแก่ชนทั้งหลาย วิชานันตานังผู้รู้แจ้งอยู่วิชานันตานังคือว่าบัณฑิตานังปณิตานังผู้เป็นบัณฑิต อิติดังนี้ ปทัสสะแห่งบทว่าวิชานตังอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการไปที่สลงแห่งเทศนาราชกุมารโรนว่าพระราชกุมาร ปฏิไทหีทรงตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล ธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้ว ชนานังแก่ชนทั้งหลายสัมปตานังปีแม้พูดถึงพร้อมแล้วอิติดังนี้แล อภยราชกุมารวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระราชกุมารพระนามว่าอภัยนิธิตังจบแล้ว